หวัดดีครับพี่น้องหวัดดีพี่น้องของลุงสม มื้อนี้ลุงสมสมุนไพรจะมานำเสนอใบกะเพราหรือผักกะเพรา ซึ่ง เป็น ผักที่ ใช้ในการผัดในการทอด แล้วก็ในการนำมาปรุงอาหารต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นต้มปลานะครับ ผัดกะเพราหมูกรอบหรือ อาหารต่างๆนะครับมีคุณค่า ทางโภชนาการหลาย ซอยในเรื่องของเป็นยาสมุนไพรครับนี่ เอามาต้มนะครับแก้อาการวิงเวียนศีรษะ นะครับเป็นยาสมุนไพรต้านอนุมูลอิสระ นะครับเหมาะสำหรับเด็กนะครับต้านขโมยเด็กนะครับหรือว่าแก้ทางเดินเด็กนะครับ นี่ซอย เป็นยาเรื่องของธาตุไฟ นะครับ ทำให้ร่างกายได้รับความอบอุ่นนะครับ กินแล้วก็ถือว่าเป็นยาระบายเป็นยาซอยแก้อาการวิงเวียนศีรษะ นะครับโรคทางเดินของเด็กนำ นี่คือใบกระเพรานอกเหนือจาก จะนำมาปรุงเป็นอาหาร ให้คุณค่าทางโภชนาการ นะครับต่างๆและก็ถือว่าเป็น ผักที่นะครับแม่บ้านแม่เรือนนะครับ ชอบนำมาทำเป็นอาหารต่างๆนี่คือใบกะเพราครับพี่น้องปลูกง่าย นะครับจะปลูกในกระถางหรือว่าปลูกในพื้นที่เล็กๆกะได้กินตลอดปีล่ะครับพี่น้อง นะครับเอาเบี้ยเพิ่นมาปลูก ในบ้านหน้าบ้านในกระถาง นะครับสามารถปลูกได้เลย นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับเมื่อเพิ่นแก่โตไปเพิ่นก็เกิดเป็นดอกเป็นเมล็ดคือแมงลัก สามารถจะเอาเมล็ดของเพิ่นมาเพาะพันธุ์ขยาย พันธุ์ของเพิ่นไปปลูกได้ต่อเนื่องเลยนี่คือ นะครับ ผักกะเพรานะครับหรือว่าใบกระเพรานะครับต้นกะเพราที่พี่น้องทุกบ้านทุกหลังคาเรือน ต่างกะได้ใช้ประโยชน์จากเพิ่นบ่ว่าจะปรุงอาหารประเภทต่างๆ ถ้าคือ นะครับ แถบทางอีสานบ่ว่าจะเป็นการต้มปลาแกงปลาต้มไก่แกงไก่เพิ่นก็จะใส่ผัดกะเพรานะครับใบกะเพราลงไปจะทำให้รสชาติหอมนะครับ มีรสชาตินะครับเข้มข้นดีขึ้นเนาะนี่คือประโยชน์ของ ผักกะเพราหรือว่าต้นกะเพราให้คุณค่าทางโภชนาการ และกะเป็นยาสมุนไพรต่างๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงสมสมุนไพร คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่สำบายดี